ศัลยกรรมอย่างไรให้ผลลัพธ์ออกมาสวยที่สุด จะต้องประกอบด้วย สาม ข้อหลักๆ ดังนี้นะจ๊ะ ข้อที่ หนึ่ง ก็คือการวิเคราะห์ประเมินรายการทำศัลยกรรมนั้น จะต้องเฉียบคมค่ะ เฉียบคมที่นี้หมายถึงการเล็งเห็นถึงปัญหาของจุดบกพร่องบนใบหน้า และทำการปรับปรุงแก้ไข และนอกจากนี้จะต้องเล็งเห็นถึงจุดที่มีเสน่ห์และเอกลักษณ์ของบนใบหน้านะคะ ซึ่งจุดนั้นคุณไม่จำเป็นต้องดำเนินการแก้ไข แต่จะต้องคงไว้และส่งเสริมให้เปล่งประกายเฉิดฉายนะคะ ข้อสองนะคะ คุณจะต้องเลือกคุณหมอที่ถูกต้องค่ะ ถูกต้องในที่นี้คือคุณหมอที่คุณเลือกจะต้องเป็นคุณหมอที่เก่ง และคุณหมอที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน เกี่ยวกับการทำศัลยกรรมรายการที่คุณต้องการนะจ๊ะ ข้อสามนะคะ ข้อสุดท้ายที่จะขาดไม่ได้เลยคือการดูแลตัวเองอย่างถูกต้องค่ะ หากผลลัพธ์การผ่าตัดออกมาสวยงาม perfect แต่ขาดการดูแลตัวเองที่ถูกต้อง ก็สามารถทำให้คุณล้มเหลวจากการผ่าตัดครั้งนี้ได้นะคะ และถ้าหากคุณสนใจการทำศัลยกรรมที่เกาหลี ติดต่ออาจารย์ปุ๊กสิคะ Number one แห่งโรงพยาบาลจิวเวลรี่ค่ะ